สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับกิจกรรมการสอนแบบออนไลน์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมที่คุณครูนำมาให้ลูกๆได้ปฏิบัติกันก็คือ การปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีดินน้ำมันที่คุณครูแจกให้ลูกๆไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นรองปั้นค่ะนะคะ แล้วก็เราก็มาลงมือปฏิบัติกิจกรรมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ลูกก็ต้อง ขยำดินน้ำมันนะคะ เพื่อการปั้นดินน้ำมันนะคะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อเล็ก กล้ามเนื้อนิ้วมือของเราให้แข็งแรงนะคะ เมื่อกล้ามนิ้วมือของเราแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็สามารถหยิบจับสีเทียนหรือว่าจับดินสอขีดเขียนได้อย่างคล่องแคล่วได้นะคะ แล้วก็เราเด็กๆดึงดินน้ำมันออกมานะคะ แล้วก็ ปั้นเป็นก้อนกลมๆก่อนค่ะ วันก่อนเด็กๆได้ลงมือปั้นก้อนกลม แล้วก็คลึงเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็บี้เป็นก้อนแบนๆแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมา ชวนลูกๆเนี่ยปั้นเป็นรูปผลไม้กันนะคะ อันดับแรกก็เราก็มาปั้นดินน้ำมันให้เป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วผลไม้นะคะ มันก็จะต้องมีขั้วของมันใช่ไหมคะ โอเคนะคะครูก็ดึงดินน้ำมันมานิดหน่อยนะคะ คลึงให้เป็นยาวๆ แต่ว่าเอาแบบสั้นๆนะคะ เด็กๆ แล้วก็ เอามาติดลงไปในผล เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ผลไม้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆปั้นแล้วนะคะ เด็กๆสามารถปั้นได้หลายๆลูกนะคะ ปั้นแล้วก็ถ่ายภาพส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ